การท่องเที่ยวพังประเทศเสียชื่อเสียงเพราะลงสไลด์ผิดความวุ่นวายเป็นเพราะทำงานไม่เป็นหรือจงใจ บอกก่อนว่าหัวข้อนี้ไม่มีอะไรมากนะครับแค่มาทิ้งทวนกับไอสิ่งที่ว่าตั้งแต่เลิก Test and Go มาจนถึงวันที่ 7 มกราคมที่เข้าต้มประชุมนั้นมันสุดท้ายก็คือมาจบที่คนที่มี QR code ของ Test and Go แล้วก็เข้าได้ไม่มีตัดรอบ แต่ว่าเบื้องหลังที่วันที่ 7 มกราคมตอนหลังข้าวต้มประชุมเสร็จก็บอกว่าจะตัดรอบ 15 มกราคมตอนนั้นประมาณบ่าย 2 บ่าย 2 ครึ่งอะไรเงี้ยเวลาไทยนะครับแล้วก็พอ 2 ทุ่มครึ่ง ก็กลับลำก็คือทั้งแก้สไลด์ของตัวเองด้วยที่เขาใช้ present อะในนั้นคือคุณหมอศบคพูดเองว่า 15 ใช่ไหมแต่ว่าสไลด์ที่คุณหมอพูดนั้นก็ถูกแก้แล้วก็มีลงรูปเพิ่มว่าโอเคคนที่มี QR code Test and Go แล้วก็เข้าได้ตามช่องทางที่ได้อนุมัติเอาไว้ตามโหมดที่ได้ขอมาส่วนคนที่ยังไม่มี QR ก็เลื่อนออกไปก่อนนะจะประเมินสถานการณ์อีกครั้งเหมือนคำพูดจะซอฟลงจิตหนึ่งเลื่อนออกไปก่อนจะประเมินสถานการณ์อีกครั้ง ครับก็ทั้งหมดนี้คือในข่าวนี้ ซึ่งเดี๋ยวจะลงไว้ใต้วิดีโอมีประโยคนึงบอกว่าตอนเช้าที่ประกาศนั่นน่ะคือเขาไม่ได้พูดลงสไลด์ผิดนะแต่ความหมายมันเหมือนกัน นี่นะครับย่อหน้านี้เลยนะครับวันที่ที่มันโชว์ใน PowerPoint อ่ะคือสไลด์ที่นำเสนอเนี่ยที่ใช้ใน CCSA เนี่ยศบคเนี่ย อันนั้นก็คือจริงๆแล้วเอาไว้ถกเถียงกันในงานประชุม แต่ว่าประโยคสุดท้ายแต่เมื่อมันถูกนำมาฉายในทีวีจึงได้ข้อสรุป เอาเป็นว่าถ้าภาษานักการเมืองบ้านเราคือเขายังประชุมกันไม่เสร็จทีวีคุณเอาไปลงเนี่ยคุณเอารีบเอาไปลงเองทำไม แล้วที่คุณให้หมอคนนั้นมาแถลงนี่คือยังไงหมอคนนั้นเขารีบเกินไปหรือไงคุณก็มองเขาในแง่ดีหน่อยสิไอ้ที่หมอคนนั้นเขามาแถลงอ่ะก็คือจริงๆแล้วเขาก็ให้ประชาชนเนี่ยร่วมประชุมกับเขาด้วยว่ากระแสประชาชนว่าไงจะตัดรอบ15นั้นเนี่ยสไลด์คือสไลด์ที่ยังประชุมกันอยู่นะ ดังนั้นประชาชนว่าไงโอ้ประชาชน ก็มีคนโวยวายมาเยอะแยะเลยโอ้เราฟังรับฟังความคิดเห็นฉะนั้นตอน 20:00 นก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นไม่ตัดรอบแล้ว ประเทศเรานี่เป็นประชาธิปไตยมากจริงๆ นะครับแต่ว่าอ๊อฟยังคิดอยู่ว่าเหมือนเขาจะบอกว่า15มกราที่จะตัดรอบเนี่ยคือการกำลังถกเถียงกัน แล้วทำไมจึงไม่มีแบบเขียนไว้ว่า2ทางเลือกนะ2ทางเลือกนะประชันกันถ้าคุณตัดรอบ15จะเกิดผลกระทบอะไรถ้าคุณไม่ตัดรอบจะเกิดผลกระทบอะไรอันนี้พูดเหมือนกับว่าจะตัดแค่ว่า15อย่างเดียว มีพูดผลกระทบด้านล่างนั่นแหละแต่ว่ามันเหมือนมันดูไม่ชัดเจนอ่ะเพราะว่าข้อนั้นมันพูดคือใครอ่านก็เข้าใจผิดว่าจะตัด15จริงๆ จริงๆถ้าให้หล่อๆนะครับไม่ต้องแก้แบบนี้บอกว่าโอ้สไลด์เนี่ยมันยังเขายังประชุมกันอยู่เลยเขายังประชุมกันอยู่เลยทีวีรีบไปนำเสนอทำไมไม่ได้พูดแบบนี้แต่ท่อนนี้มันคล้ายๆอย่างนั้น เขายังประชุมกันไม่เสร็จเอาไป นำเสนอกันเองนี่ช่วยไม่ได้เนี่ยสำนักข่าวอะไรก็นำเสนอกันเองก็คือสุดท้ายแล้วเขาก็ให้แหมพวกคุณนี่แบบมันใจร้อนกันจริง คือถ้าให้เราหล่อไม่ต้องพูดแบบนี้ ถ้าให้เราหล่อก็คือคนเขาไม่ว่าอะไรหรอกเรื่องยังไงคุณสุดท้ายคุณก็เปลี่ยนใช่ไหมก็บอกว่า พอดีว่าหลังจากการไตร่ตรอง กันอย่างรอบคอบแล้วเนี่ยเราเห็นว่าผู้ที่เข้ามาหลัง15มกราคมเนี่ยก็คือได้ชำระค่าโรงแรมมาแล้วแล้วเราก็คิดว่าจำนวนคนที่เข้ามาน่าจะไม่มาก เราคิดว่าที่เคยบอกว่า15มกราคมเนี่ยเราก็จึงขอเปลี่ยนแปลงคือไม่ต้องขอโทษก็ได้ไม่ต้องบอกว่าผิดก็ได้บอกว่าเราจึงขอเปลี่ยนแปลงเป็นว่าจะให้ทุกคนตามย่อหน้านี้ก็คือที่เข้ามาหลัง15มกราคมเนี่ยที่มี QR code ของ Thailand Pass แล้วเนี่ยก็จะได้เข้าตามที่ขอมา แค่นี้จบหล่อมาก จะเปลี่ยนจากด่าเป็นชมจิตหนึ่งทันทีไม่ใช่ทำลายหลักฐานแล้วหาว่าสื่อเขาเฟกเพราะว่าเขาทำลายหลักฐานจริงๆวิดีโอไทม์ไลน์เอาโชว์สไลด์ให้ดูไปแล้วตอนแรกอ่ะ15ชัดๆเลย แล้วก็พอตอนกลางคืน ก็เปลี่ยนสไลด์เป็นว่าให้เข้าได้ไม่มีคำว่าตัวเลข15แล้วอะไรเงี้ยคือสไลด์ตัวเองยังเปลี่ยนได้หน้าตาเฉย แล้วก็ความเป็นจริงคือเขาไม่มีทางจะตัดรอบได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าราชกิจจาที่ออกในตอนปลายปีที่แล้วเอามีพูดในวิดีโอเกี่ยวกับวิเคราะห์ราชกิจจาอันหลังสุดนะ คือไม่ได้พูดถึงเรื่อง10มกราเลย มันเหมือนเป็นแม่แบบที่คือเขาจะต้องแจกไอ้พวกเนี้ยให้กับพวกราชการหรือเอกชนเอาไปปฏิบัติฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรก็คือพวกนั้นเขาก็จะได้อ้างอิงจากตรงนี้ ฉะนั้นเขาจะทำนอกเหนือจากนี้ไม่ได้ฉะนั้นท่านโควิดกระจอกที่ออกมาบอกจะตัดรอบที่มาขู่ตั้งหลายวันก่อนจะประชุมเนี่ย เขาบอกว่าคือเขาโหดมากอะว่าเขามาเล่นเรื่องนี้ได้ยังไงหรือเขาลืม หรือเขาเรียกแขกเพราะว่าพูดไปปุ๊บเดี๋ยวจะมีคนวิ่งมา ครับอันนั้นจบแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือประเด็นอื่นๆนะครับที่ตามหัวข้อนั่นแหละที่ว่าวุ่นวายเพราะบริหารไม่เป็นหรือจงใจ ก็ไม่ได้เป็นเบาะแสอะไรนะครับแค่งงๆก็เพื่อนๆก็มาดูด้วยกันละกันวิดีโอก่อนหน้านี้มีพูดถึงว่าอะไรนะที่มีข่าวว่าคนยุโรป6คนนักท่องเที่ยวที่ตรวจเจอโควิดเป็นบวกแล้วหนี ความเป็นจริงคือในข่าวนี้ก็เจอตัวแล้วแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะคือเราอ่ะไม่เคยมีบทลงโทษใดๆเลยนะไม่มีกฎหมายลงโทษอะไรว่าถ้าตรวจเป็นบวกโควิดแล้วหนีแล้วจะโดนลงโทษอะไรไม่มีบอกเพราะไม่งั้นแล้วเขาก็ต้องพูดออกมาตามสื่อแล้วใช่ไหมถ้าเกิดเขาอยากจะกันไม่ให้คนหนีจริงๆเนี่ยนะก็ต้องบอกแล้วโดนจำคุกกี่ปีหรือโดนปรับเท่าไหร่ ไม่มีบอกฉะนั้นในข่าวนี้ก็คือเจอตัวแล้วแล้วก็ทั้งหมดนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะหนี สุดท้ายแล้วก็คือถูกส่งไปที่โรงแรมกักตัว เฉยๆไม่ได้มีการอะไรทั้งสิ้นซึ่งมันลงโทษไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็จริงๆแล้วที่เขาบอกในวิดีโอนั้นการสื่อสารก็ผิดพลาดไม่เคยบอกเลยว่าถ้าตรวจเป็นบวกแล้วจะเจออะไรนักท่องเที่ยวไม่รู้นะจะมาโทษนักท่องเที่ยวอย่างเดียวก็ไม่ได้นักท่องเที่ยวไม่รู้ถ้าตรวจเป็นบวกแล้วจะอะไรใช่ไหมว่าพอเจอตัวปุ๊บเขาก็เหมือนไม่ได้ไปด้วยกันด้วยซ้ำก็แยกย้ายกันไปแต่ละที่คนละจังหวัดอะไรกันด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนี้นะครับ นักท่องเที่ยวทุกคนก็บอกกับตำรวจว่า ไม่ได้ตั้งใจจะหลบหนี ก็คือจับได้แล้วแต่จะเรียกว่าจับได้หรือเปล่าก็บอกว่าไม่ได้ทันคิดว่าเขาเป็นความเสี่ยงนะที่จะแพร่กระจายเชื้อโควิดอะไรอย่างเงี้ยถ้ามาห่วงเรื่องนี้นะก็โอมิครอนก็แพร่ในประเทศเยอะแล้วอะหมายถึงว่าคนอื่นก็เสี่ยงแพร่เชื้อได้เหมือนกันแล้วผลการตรวจเนี่ยก็ดีเลย์ด้วยเพราะว่าเกาะช้างเนี่ยมีโรงพยาบาลแค่แห่งเดียว แล้วก็กำลังยุ่งมากเลยเพราะว่าช่วงปีใหม่นี้มีนักท่องเที่ยวไปเยอะโอ้โหเยอะแต่ในข่าวนี้แค่ไม่กี่คนเองนะหมายถึงว่ากำลังวุ่นละกันเอาผลก็ดีเลย์ได้ผลช้า ก็ได้ข่าวแว่วๆไม่รู้จริงหรือเปล่าว่าก่อนหน้านี้มีคนไป test and go ที่พัทยาแล้ว24ชั่วโมงแล้วผลก็ยังไม่ออกสุดท้ายโรงแรมก็ให้เขาจ่ายเพิ่มอีกไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ <laughs> ประโยคสุดท้ายเนี่ยบอกว่าสุดท้ายแล้วกลุ่มนี้6คนก็ถูกส่งไปที่ ตัวเมืองของจังหวัดตราดเพื่อที่จะไปรักษาที่โรงพยาบาลนี้ <laughs> รับเละไม่ได้บอกว่ารับอะไรเละนะอาจจะรับโควิดเละก็ได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับมาให้ดูความงงของเขาอันนี้ที่เหลือนี้มาจากFacebook ของศูนย์ข้อมูลโควิด -19 หมดเลยเอาแค่หัวข้อก็พอ จะให้ดูว่างงๆว่าตกลงจะยังไงคือเพราะว่าเขาเนี่ยชอบพูดตลอดเลยว่าโอมิครอนไม่ร้ายแรงแต่ก็ชอบมีข่าวว่าเหมือนกับแบบเราพวกเราต้องตั้งการ์ดพวกเราต้องป้องกันเริ่มต้นอันแรกผู้ป่วยเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนมากกว่าครึ่งไม่มีอาการ โอ้พูดอย่างนี้เหมือนกับว่าโอ้เข้าใจดีเลยเนาะ เหมือนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะถ้าเจอสไลด์นี้นะ พวกนี้คือสไลด์วันเดียวกันหมดเลยนะครับ WHO เตือนอย่าประมาทโอมิครอนแม้อาการไม่รุนแรงแต่ใช่ว่าไม่อันตราย เมื่อกี้ยังบอกว่าไม่ร้ายแรงแต่ว่าก็มีอันนี้ต่อมา แล้วก็มาข่าวนี้นะครับท่านผู้นั้นรวมพลังเพื่อศึกโควิด นายกเทศมนตรีกองกำลังอะไรแล้วก็ตำรวจต้องตื่นตัว ตกลงเราจะไปสู้กับอะไรเนี่ยสู้กับโอมิครอนเหรอ เอาคำนี้แปลว่าผู้ว่านะครับขออภัยไม่ใช่นายกเทศมนตรี คือมันขึ้นอยู่กับเรามองว่าเขาคือทำงานไม่เป็นไม่ได้หมายถึงใครนะหรือจริงๆแล้วคือเขาฉลาดมากขึ้นอยู่กับโจทย์ว่าเรามองเขาแบบไหน ถ้ามองว่าทำงานไม่เป็นก็คือไอ้ความวุ่นวายที่ออกมาสารพัดทำให้ทุกคนต้องลำบากกันทุกหย่อมย่าเนี่ย ก็คือเป็นผลพวงจากการทำงานไม่เป็น มันเกิดความวุ่นวายเพราะว่าลองนึกถึงว่า องค์กรหรือหน่วยงานไหนที่ไม่มีผู้นำที่เด็ดขาด ก็จะมั่วกันไงเพราะว่าทุกคนก็ต่างจะทำงานกันโดยที่กลัวตัวเองเนี่ยจะมีความผิด เพราะว่าผู้นำไม่ออกหน้าไม่เป็นตัวอย่างที่ดีไม่ได้บอกว่าใครนะแล้วทีนี้คือปล่อยเนี่ยโยนงานเลยในข่าวนี้ออฟก็รู้สึกว่ากึ่งกึ่งโยนอยู่เหมือนกันนะโยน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 คนอื่นไปทำให้หมดเลยนะนั้นก็สั่งอย่างเดียวคือถ้าสั่งแล้วมันโอเคก็ว่าไปอย่างอ่ะสั่งก็คือพวกเธอไปทำทำทำพวกเธอไปทำถ้ามองว่าเขาทำงานไม่เป็นจะแบบนั้นแล้วมันก็จะวุ่นวายเหมือนไม่มีหัวคอยนำแต่ถ้าเกิดมองว่าเขาฉลาดก็คือสร้างความวุ่นวายเพื่อจะได้อยู่ในการควบคุมอะไรสักอย่างได้ง่ายขึ้น แล้วก็ประเทศไหนที่หรือพื้นที่ไหนที่คนแบบยากจนหรือว่าหาเช้ากินค่ำเนี่ยจะไม่มีเวลามาสนใจว่าผู้บริหารเขาจะทำอะไร เอาก็เลยโชว์สไลด์ไปว่าอ้าว ทางศูนย์ข้อมูลโควิด -19 บอกเองว่าโอมิครอนไม่ร้ายแรงแต่ว่าอันนี้คือเรียกร้องให้เหมือนประมาณรวมพลังกันสู้กับโควิดโอมิครอนทั้งผู้ว่าทั้งกองกำลังคงหมายถึงทหารแล้วก็ตำรวจ ครับก็ท่านผู้นั้นก็สั่งการไปยังผู้ว่าทุกจังหวัดให้เตรียมพร้อมรับมือโควิด คือพร้อมรับมือการแพร่ระบาดของโอมิครอนแล้วก็จากประโยคนี้คือใครที่มีอาการไม่รุนแรงเนี่ยก็จะสามารถกักตัวที่บ้านหรือในชุมชนด้วยการสนับสนุนของทางหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ แต่ก็งงว่าอ้าวแล้วทำไมที่อย่างนี้ทำไมที่บ้านได้ แต่ทำไมนักท่องเที่ยวยังคงต้องจ่ายแพงๆก็คือถ้าตรวจเป็นบวกเมื่อไหร่นะครับนักท่องเที่ยวหรือคนที่มาจากต่างประเทศทุกคนก็จะต้องไปกักตัวที่โรงพยาบาลหรือโรงแรมที่กึ่งโรงพยาบาล แต่เขาบอกว่าคนไทยพาสปอร์ตไทยเนี่ยก็จะมีขั้นต่ำก็คือเนี่ยหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเป็นคนออกให้แต่ไม่รู้เหมือนกันนะไปที่ไหนล่ะถ้าเป็นคนไทยถึงแม้ว่าจะไม่ต้องจ่าย แถมยังแนะนำอีกว่า ให้ดูแลตัวเองกันนะแล้วก็ใช้ Rapid Test เนี่ยตรวจกันบ่อยๆทั้งที่โลกเนี้ยโลกมนุษย์นี้เขากำลังจะบอกว่าบ้าตรวจไปก็ไม่มีประโยชน์ ขณะที่รัฐมนตรีอีกคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็ส่งคำสั่งไปที่ Armed Force กองกำลังติดอาวุธก็คือทหารละมั้งแล้วก็ตำรวจ <laughs> เอาไปทำอะไร แม้ว่าหน่วยงานความมั่นคงจะมีหน้าที่ต้องสกัดผู้ที่อพยพเข้ามาแบบผิดกฎหมายในประเทศไทยแต่พวกเขาก็ถูกแนะนำให้ช่วยงานของรัฐบาลในการป้องกันโควิด -19 ด้วยเช่นเดียวกันเอาปืนมายิงโควิดหรือไงครับ อ๋อบอกว่าโอ้ถ้าเกิดมีสถานการณ์แพร่ระบาดรุนแรงเนี่ยนะทหารเนี่ยก็มีหน้าที่จะต้องมาช่วยขนส่งผู้ป่วยโควิด -19 ไปยังชุมชนหรือไปยังสถานพยาบาล คือตื่นตูมกันมากนะกลายเป็นว่ายังไงไม่ต่างกับโควิดรอบแรกเลยทั้งที่ปากตัวเองก็บอกเองว่าโอมิครอนไม่ร้ายแรงคือถ้าตั้งไว้แบบนี้คือตั้งว่าเดี๋ยวมันจะมีการระบาดเยอะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนป่วยมากเดี๋ยวจะต้องให้ทหารมาช่วย แถมทางกองกำลังเนี่ยก็จะมาจัดตั้งเกี่ยวกับแผนปฏิบัติการอะไรฉุกเฉินของโควิด -19 ในกรุงเทพและจังหวัดอื่นด้วย ถ้ามีสถานการณ์แพร่ระบาดรุนแรง โอ้โห ครับพอแค่นี้ดีกว่า ก็คือไม่ได้อ่านหมดนะครับ แค่ว่ามาเป็นข้อสงสัยเท่านั้นเองว่าตกลงคือวุ่นวายวุ่นวายเนี่ยเพราะว่าทำงานไม่เป็นหรือ จงใจกันแน่ แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ คิดว่าเป็นแบบไหน ก็ลองแสดงความคิดเห็นกันดูนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ